พูตสักไลกับบดีดได้ไปด้วยยุดนี้เราพร้อมเอาเพื่ไปพกันเข้ามาสาวคนพางอาาร์าั้งใจสมัยเลยเลยมาหลบเลอกันทักหลบมาเลยเ้ย ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสกู๊สุขุนเนาะเลิกงานมากกับว่าชิต้มหอยนักหอยนักลมเห็นเขามาขายอยู่ร้านเนาะก็เลยซื้อมาเนาะสองโลหอยเอ้าสองโลโลละห้าสิบบาทสองโลก็ร้อยนึงเนาะแต่ว่าเป็นเงินลาวเอาจับทะเลเนาะประมาณสามสิบกว่าพันเนางสามสิบพันหมูสักหลังเอ้ากับแมนบอลดีเจไลซ์สดนี่ bỏ đi chế lấy sốt chứ sạc lặn không để mà, mà tôm ngoài cái lấy nó ngoài sốt sốt hỏi nó nộp kịp đàn kịp đàn thật lê đấy mà sập xếp thì nó sập xếp đi à, tôm lắm nó ok nè hồi hào đã xay xay mò ở nó này, mò tôm hoài xay à xay con xay

Bung ừ, lăng con hằng bê tê lãi sọc lăng công hằng bê tê lãi sọc tuyệt nhiên yard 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 ใส่กันเดี๋ยวตักหอยกันเนาะพี่น้องโอเคเนาะทุกคนเนาะหอยนี่หอยเห้งกับต้มเสร็ตไปที่เรียบร้อยแล้วง่ายใหญ่เลยนะนี่สดๆจากทเลเลยซื้อมือมือนี่นอนตะเกียงดีเจมานล่นกี่าองเจ้าใส่เข้าเดฉยเลยเด้อมวลมวลเจ้าสักเด้อเเด้อจิงก็โผล่เนาะใส่บุนเลื่องได้เลยสบายดีกินก้อนก็ได้เด้อเพื่นว่ะบ่ดีเจมาเล่ดอยู่ข้างหลังเนาะมาแก์เ้ยเพื่นว่ะเฮี้ยจับไปน้อง

เป็นหูจิงปื้อยู่บนวานอกพร้องเนาะน้ำจิ้มจิ้มฟตักไม้กรบอดี้เ็นอคไอรุนนี่เน้องเนาพี่ไปพกันเขมาสาวคนผางลายเสียงลายสาย้องจ๊ดไปคนเแล้วเนาะสาวคนผางเดินน้่งเดอนานัสวงามสมรเนนเลยแต่แจ๊มาสาวคนผางยังคอยมาจ๊ดต่อยเนาะเนาะอืห้น้ำเฮ้อเต้ไหลก็เลยง่มากเปนลากน็นกัอยู่ด้วยบ้นวาน มูกินหอยยั่วยั่วอยู่พี่น้องเลยหอยยั่วจ้าหอยยั่วจ้าตัวเน้นเน้นยิ่ย่นี่โดยเด็กเพื่อไปบริจาคจะเปิดไปเริ่มเป็สาวหลังข้างนอกพี่น้องเนาะมึอนี้น้องนี่กินข้าวกัำหนดนอกพี่น้องเนาะกลิ่นกลินส้มตำมาแต่ฮานนอกพี่น้องเนาะรายก็รวันศุกกินหอยน้ามอเนพวกเยอะหันกล้องไปเฮ้รเบิรงอยู่พี่น้องเลยกินแบบบริจาคได้เย สองเยอะยดจ้าเฮ้พี่ยกินหอยตึ๊บแล้วก็กินหอยต้อนราองกินหอยกินหอยมาว่าทุกคนมากินน้ำกันข้ามมันเน้นนะอือ บ้านเราบ่ได้มีเลย้อหอยนางลมไปมีเนาะหอยสิข้าก็มาได้แน่นอนเนี่ยหอยนางรมมาได้ตัเด้อเราจสิบห้าคนเลยเอมาอีรอบ2ครับบ้านไกลสมัยเลยเด้อมารอบเลือกันทักรอบนั้นแหละเอ้ย ฮักด้วยความลุ่มลงจิงฮองเพียงส่งบอกนวลน้องนางคนไร้ชดอย้อนะปด้วยไอ้ไซออลิเนอร์นักทายทราบไยดีเอลดีครับแท้สันเดอร์เลยนะคนไร้ชดดูมลกันยาพนนครุกนักทายทราบไยดีมีความสุขเนาะที่จริงสันเดอร์เขาเจอเลยนะมีความสุขดีแล้วเนาะหลังจากฉีดวัคซีนครบไปแล้วสองเข็มเลยห้ากินข้าวบ้าี่ยังมากันความสุขได้รับรางวัลนี้ ปก,กติเราไปซี้บักซีโลอลยขาดปไปได้หลายมือสองมือก็ขึ้นหอดสิตายพี่น้องเลยขึ้นหอดไรสดพี่น้องเลยหัวหมูแดงผู้สดๆจากทะเลเนาะกินข้าวนุ่มกันเด้อกินข่วนุ่มกันเด้อทุกคนกะขอเจอเด้อ น้องนี่มีความทรงระกับบ้านพอกันเด้อะนะเนาะพอกันที่บ้านเด้อะดิเจสันโดยก็เกี่เรื่องน้องเยอะหาแปะแปะเลขบอกพี่น้องเลขกับพี่เลยเอ้ยเอ้ยสวัสดีคุณบ่อเลขสบายดีไหมเจ๊ฟังเพลงฟากลมดมแก้มเนี่เด้อคืนนี้เนาะเบสมดปะบอลดิเจ่แล้วพอนะขดแสบเลยพี่น้องนี่เฟากลมหอมแก้มคือมีเคยกันอีนแล้วเนาะเดี๋ยวจะหาเพื่อนเรื่องน้องเยอะเหนาะ เดือดแล้วพ so well, ี well, er mm ่จะเปิดเพลงหรือแล้วพี่น้องเอ้ยความเดียวหาวเปิดเพลงเพืฟังกันเนาะงโม้นี่โมนเลยแล้วแต่ผู้ฟังเนาะพี่น้องนะผู้ฟังโมนนี่เพราก้นเขาโมนแน้วกนเนาะมาบ้านทุกคนมากินต้ากันกินต้มหอยน้องกันทุกคนแต่ต่อไปเป็นผลงานเพลงสาวรังข้างเด้อพี่น้องเด้อเพลงกระฝอเด้อสาวรังข้างฝากคำหวังน้องได้บ่เหลือไว้ในหมู่เด้อหอยนะเ้าคนละเนาะ จงไวยุจงไวยุ่วคนเราจงไวยุจงไวยุ่วคนเราห้องมีเจมันเอฟซีมันบอกให้จงหอยให้บรดีเจห้เชเชื่อเชือหอยมเู้เน้นเจากทะเลสดๆนะครับอัดลมนี่กันแล้วเนาะอร์ออร์สเมือแตกมาเลย สาวลังคังฝากความหวังน้ำน้องได้บบหัวใจอ้ายมันพะนอเฝ้าจดจ่อใจเด้นะ ดนเลดงยสบายด้วยนดอารด้ดามเซฟด้วเาเก็เจอเร่อยๆาด้รองไยสบายด้ิดูเิดูสนับสนุนแล้วก็ูกดไลค์กดแชร์แดตยงมือสกุลสกุลพี่น้องักทายมือสกุลสกเดนน้อด้วดนนี่เป็นมะไรนนสบายดีด้วแม่ปูเปด้น้องเนีซื้อเลขหกหกด้วยเป็นดจกอมีซื้อเลข้มีเป็นนามลา ซึ่งฮึ <S <S 1> <S 1> ่มฮึ really really ่มฮ really ึ่มดูสักไทยสบายด้วยเบาเแบกกี้เด้อมวลมวลข้ามกันเจ้าปอบเจอเด้อตัได้อย่างอื่นแน่บ่อเอาเป็นาเนาะมวนมวลสกปรกเจอเด้อสาวเอ็มเด้อได้สบายดีเอ้ยวาสนาแก้ววิไลเด้อทักไทยสบายดีเอ้ยสีผมมะนี่เด้อตักไทยสบายดีไอสะอาดเด้อ เอาไว้อืยวนเบิ่งจบแล้วกคืนกลาวันเลยกับเบิ้งอีมาแล้วพบเจอเด้อชเพิ่นฟูังม่ว่าบาติเจตน้อนาออกพเจอหลายหลายเด้อสวัสดีจ้าสวัสีเจ้าตเจหลายเวัสดอเด้าวันละฟูนี่เด้อพบเจอคนหลหลายเด้อ น้องลาตอนนีก็เอเด้อไอ้พาวเด้อเอินคนกินหอยมาเต้นเป็นมูเน่น้องลาจะเบิ้งเป็นวะน้องๆนั่งกินหอยกันลังหนวดอยู่เลยเป็นวะเฮ้อเฮ้อเนี่ยเองไปเฮ้อเบิ้งนะน้องๆหอดอยู่วันนี้โอพี่น้องมาเด้อกินหอยเด้อกินแม่โอเคซื้อเป็นวะน้องๆกินแม่บริสุทธิ์โลกเป็นวะอะไรอะไร เซฟบาดีเจี้ยนชับเพลงเนาะเฮ้ยเี้ยมเฮ้ยเฮ้ัวซสอๆน้องเซ่ลั่พูนเ้อสร้งมาแต่ลั่ปางลั่มพูนไปแล้วนอนี้กันเดอะผมสั่งมาจากซอฟฟี่ไปน้องเอง สัญญาสีฮักบ่จังบอกเลว่าฮักนางแน่นอนขอบใจเด้อว่าเด้อที่เปิดใจเฮอโดนทักเจอกันเด้อน้อยครับบอกที่เป็นขอเพลงมาเจอน้องนาะโอเคแล้วทุกคนเนาะมาวันนี้กันที่จบคลิปเพลงเท่าน,นี้นะกินอิมอ่มเลยอันอนี้ไว้ให้ดีเจเพคนเนาะเอาไปจีบจีได้จบคลิปเพลงเท่าน,นี้เนาะจ้ะ ถ้าเรมากิฟนี่แก่ะรู้ว่าเราเซ็ตก็ซับสไคร้เนาะเนาะ้เปลนกำลังใจเนาะไอคิฟต่อไปเนาะสำหรับปีนี้ก็เี่ยกันรอกเนาะพอตัวก็เนาะเพียงแต่มาับปะกันมีเจ้กิฟหน้าไว่าสื้อบริจิหายจะน่าโจยจอะ่รแบบนี้ันเองกกขอโอ๊ต